อ่ะก็ต้องขอกราบครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผมสตีฟล็อก 8นะแล้ววันนี้ได้ไอเทมมาใหม่นะครับผมจะขอเรียกมันว่าบังเกอร์สายย่อเดี๋ยวหาที่ปลอดภัยเพิ่งผ่านสงกรานต์มาครับคุณผู้ชมดูนี่ฮะ เราก็ต้องมีบังเกอร์สายย่อเลยครับแม่นี่วอร์มหน่อยย่อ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  อ่ะมา เราวันนี้เรามาเป็นสายย่อกันเดี๋ยวก่อนเคลียร์วิวตรงไหนหาไม่เจอ ไป เจอพลสไนละ ย่อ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  ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายเลยโอ้โหเกิดซ้อนอย่างนี้เดี๋ยวกูย่อโชว์เลยหายท้องยังตัวมึงอะ ย่อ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  ไอ้เหี้ย แม่งยิงไม่ตายเดี๋ยวก่อนไอ้ตรงนั้นผมเห็นละตัวหนึ่ง ไปยังไงไม่ให้มันไม่รู้วะ มึงลองยิงมาดิกูตั้งบังเกอร์สายย่อสู้เลยอ่ะอย่านะเว้ยกูนี่สายย่อในตำนานไปแม่งตรงๆนี่แหละ อ้าวอ้าวยิงโล่ตัวเองแตก ยังไงล่ะครับ ย่อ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 อ้าวคู่ก่อนคู่ก่อน ยังไง ซึ่งหน้าเลย ย่อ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  ไอสัตว์ไม่รู้จักซะแล้ว สายย่อสายย่อในตำนาน โอเค เฮ้ย อ๋อกูเห็นมึงแล้ว โอ้โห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 เดือดจังนะมึงอะ เจอสายย่อหน่อยไหมล่ะ ย่อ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  โอ้ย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 มันเดือดมันเดือดมันเดือด มันเดือดจังเลย อยากได้ชุดเต็มก็มาสิครับ อยากได้ชุดเต็มก็มาเอา ย่อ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  สัตว์รู้จักเปล่าสตีฟสายย่อไม่มียาให้กูเลยวะ สายย่อก็ต้องการยาด้วย เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  อุ้ยเชี่ยแม่งเคาะเจ็บว่ะ ไปดีกว่าไม่อยู่ละ <laughs> แวะดูดกระเป๋าก่อนจะเอาเราปะวะ ยาก็ไม่มีเลือดก็ไม่โอ้โหแม่งเอาวะ ย่อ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 ไอ้เชี่ยแม่งตัวทอง ชิบหายกูแล้วไง เสือกไปย่อ โอ้โห ย่อย่อโอ้โหอย่าไม่มี บังเกอร์สายย่อนี่ยังไม่ทันได้ตั้งเลยโอ้โหเกิดสองเลยวะเอามึงเอาเหรอ มึงจะเอาเหรออุ้ยโอ้โหโอ้โหเคาะใหญ่เคาะใหญ่ย่อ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 แตกหนึ่งอุ้ยอุ้ยบังเกอร์บังเกอร์ย่อย่อย่อโอ้ยแตกสองย่อย่อโอ้ยแตกสามไอ้สัส ยัดแก่โอ้บังเกอร์สายย่อมันดีจริงๆ คุณผู้ชมเมื่อกี้มันโดนผมยิงตายไปผมขอเล่นด้วย มันรู้ว่าเป็นผมเอ้ยเดี๋ยวสอนสุดยอดวิชาให้เอาเปล่า
อะไรนะครับ อะไรครับพี่
เดี๋ยวสอนสุดยอดวิชาให้เอาไหม
เอาครับ เอาครับ พี่ติ๊กครับโล่ครับโล่เอาโล่เปล่า
ไม่เอาพี่มีบังเกอร์สายย่อแล้วเว้ยมานี่วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง เดี๋ยวสอนวิชาให้มานี่
ว่าแล้วต้องเป็นพี่
นี่ยืนเรียงแถวเดี๋ยวสอนให้ เป็นสุดยอดวิชาสายย่อเข้าใจป่ะยังไม่เคยสอนใครมาก่อนเดี๋ยวสอนสองคนนี้ก่อนเลยสองคนแรกโอเคป่ะวิชาสายย่อคือเวลายิงเราก็ย่อไปด้วยอย่างงี้ โอเคป่ะเข้าใจป่ะแล้วปืนแม่งจะแรงขึ้นเว้ยแล้วมันจะดีดเข้าหัวเว้ยมาตามมา แม่งโดนกูยิงไปแม่งศรัทธาเลย
หน้าเป็นคนว่ะพี่ติ๊บ
มาคนเดียวกูแห้งกูต้องหาพวกก่อน เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย เห็นละ ย่อย่อย่อ แม่งไปไหนแล้ววะสัตว์เฮ้ยย่อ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  ย่อย่อ ตายปะวะ แม่ง ย่อย่อย่อตาย แห้งไปเจอสายย่อ ย่อ แน่ง เหม่อก็โดนย่อไป ผมเจอเหยื่อละเอาเว้ยเอาเว้ย มัน โอ้โหมันกำลังนั่งเล็งเลยฮะ มันกำลังไม่รู้ตัวเลยครับ หลังเสร็จสายย่อแน่นั่นไงธนูซะด้วย
ให้ลูกกระสุนหมดไป
หน้าไม้ เฮ้ย ไอตัวนั้นตัวเปล่าปล่อยไปก่อน เราเอาตัวไม่เปล่าก่อน อ้าว แม่งตีกันละ ยังไงย่อย่อย่อ แห้งเฮ้ยย่อย่อ ไม่แห้งด้วยตอนแรก ไอ้แม่มย้อย กูอุตส่าห์ย่อ โอ้โห พก AK มาด้วยเหรอเนี่ย เอาดิ ย่อแม่งยิงไก่กูต้องโชว์ AK 14 นัดซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ไม่ไก่หรือเปล่า ไอ้ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้โห ปืนโตมาเลย ย่อย่อ ยังไง ย่อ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห สายย่อโดนลูกหินเสียบ ให้ตายเถอะ เอาเฮ้ยมันเอาเว้ยมันเอาเว้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย กูว่าแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรในเขา เอ็ดแม่ มึงอยู่ในเขานั่นใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โหหัวร้อนเลยอ้าว ย่อ ตัวทองอีก ตรงนั้นพวกมันแน่นอน 100% อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดลังเธอไว้กูชาร์จ
นี่ลงมานี่ลงมา
กูมีบังเกอร์ใส่ย่อด้วย ย่อ ไอ้แม่มย้อย อย่านะเว้ย กูนี่สายย่อ ไม่มีปืนดีๆให้กูเลย ปืนกูเหลือ50 นัดเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่อโอ้โหรหัสแดงด้วยอันนี้มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ยิงแม่งไม่ได้เหรอวะ โอ้โห ยืนเป็นอนุสาวรีย์เลยไอ้สัตว์อ่ะกูย่อสรรเสริญมึงก็ได้อ่ะย่อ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 อ่ะกูย่อสรรเสริญแล้วกูไปไอ้สัตว์กูไม่ยุ่งกับพวกบั๊กเย็ดแม่ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย มวยเปล่ามวยเปล่า มวยไหม มา ไอ้สัตว์สายย่อสายย่อต่อยมวยสายย่อต่อยมวยเอาดิย่อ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์แม่งโกงไอ้แม่ ไอ้เหี้ยมึงโกงกูเอาขวานมาเฉาะกูได้ยังไงเนี่ย โอ้โห มึงรู้จักว่าเอาสายย่อต่อยมวยอ่ะคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วฮะยังไงผมก็ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะมีสุดยอดวิชาสายย่อมาต่อก็เป็นได้ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้นะฮะผมสตีฟล็อก8และรายการ Berserker Game ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับกับสายย่อฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ ย่อย่อ เราลองมาเป็นสายหมอบดูบ้างดิ โอ๊ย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 โดนเคาะโดนเคาะสายหมอบโดนเคาะ โอ้ยาหมดแล้ววะ ชีวิตกู จบแต่เพียงเท่านี้
ตีกันตีกัน
หลังเข้า โอ้โหยังฆ่าได้มวยไหมมวยไหม
มาถอดก่อนนะครับ
ต้องถอดเกาะด้วยเหรอถอดเกาะมา
มาครับ
ย่อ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  เคยเห็นเปล่าต่อยมวยแบบสายย่อไอสัตว์โอ้